สวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมที่เคารพรักทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Siam Channel นะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะพาทุกคนมาดูเหรียญจากผู้ชมทางบ้านนะครับแล้วก็ FC ทางบ้านของเรา ได้ส่งมาประเมินราคากับทางช่อง Siam Channel นะครับว่ามีอะไรบ้างและแบบไหนที่ขายได้แพงที่สุดครับคลิปนี้ดูให้จบแล้วคุณจะเข้าใจนะครับว่าเหรียญมีราคาและก็เหรียญหายากนั้นเป็นอย่างไรนั่นเองครับ เหรียญนี้ก็เป็นเหรียญที่ FC ทางบ้านนะครับได้ส่งเข้ามานะครับเป็นเหรียญ1บาทนะครับด้านหลังเป็นเรือหงส์แบบนี้ถ้าเกิดว่าทุกคนมีเหรียญเรือหงส์แบบนี้นะครับขออย่างเดียวนะครับขอแค่ไม่ผ่านงานใช้นะครับก็สามารถส่งมาประเมินราคาได้ถ้าผ่านงานใช้แบบนี้นะครับก็ต้องบอกว่ามีอย่างอื่นเข้ามาปะปนด้วยแบบนี้นะครับถึงจะนะครับทำการประเมินให้นะครับเนื่องจากว่าเหรียญนะครับมีราคาไม่ค่อยสูงนะครับถ้าแบบนี้ก็ประเมินกันอยู่ประมาณบาทนิดๆนะครับก็ถือว่ายังหาไม่ยากนะครับในส่วนของเหรียญปกติแบบนี้นะครับที่เป็นนะครับหลังเรือพระที่นั่งสุวรรณหงษ์แบบนี้นะครับมีอะไรกันบ้างครับทุกคนครับแล้วก็อีกเหรียญนะครับอีกเหรียญอย่างนี้นะครับจาก FC ทางบ้านนะครับเป็นเหรียญอะไรนะครับเดี๋ยวผมจะแกะให้ทุกคนดูไปพร้อมๆกันนะครับเรามาดูกันครับว่าทุกคนเนี่ยนะครับมีกันหรือเปล่านะครับเหรียญที่ผมจะนะครับอธิบายแล้วก็ให้ดูในคลิปนี้นะครับมาดูครับเหรียญนี้เป็นเหรียญอะไรนะครับขออนุญาตนิดนึงแกะนิดนึงนะครับก็รู้สึกว่าจะแกะยากนิดนึงนะฮะเนี่ยฮะเพราะว่าเขาใส่แน่นๆมานะครับเหรียญนี้ก็ นะครับเป็นเหรียญที่เรียกว่าเหรียญ2บาทนะครับของ นะครับพระเทพนะครับในรัชกาลที่9นะครับเป็นพระนามเดิมของพระองค์ท่านนะขออนุญาตใช้ชื่อของเหรียญในรัชสมัยนั้นเลยก็แล้วกันนะครับเป็นของพระเทพแบบนี้เป็นเหรียญ2บาทเนี่ยฮะพี่เขาก็ส่งมาก็ต้องบอกว่านะครับเขาก็ส่งรวมๆกันมานะครับแต่ว่าถ้ามีเหรียญ2เหรียญเนี่ยก็ลองเก็บสะสมกันไว้นะครับเป็นเหรียญรุ่นเก่านะครับเป็นเหรียญวาระ2บาทอย่างนี้นะครับนี่ฮะนะครับใครที่เก็บสะสมไว้ก็นะครับถ้ามีเยอะๆนะครับมีหลายอย่างรวมกันเนี่ยก็น่าจะขายได้นะครับนี่ฮะอย่างนี้นะครับนี่เหรียญแบบนี้เหมือนกันครับทุกคนครับใครที่มีเหรียญแบบนี้นะครับทุกคนครับที่เรียกว่าเหรียญสมเด็จพระราชินีในรัชกาลที่9อย่างเงี้ย นะครับมีหลายคนดูมาหลายข้อมูลนะครับแล้วก็ส่งมาประเมินราคานั้นจำนวนมากนะครับแบบนี้ นะครับว่ากันว่ามีราคาเป็นแสนเป็นล้านจริงหรือเปล่านะครับก็ต้องบอกว่าเป็นแค่กระแสนะครับเหรียญรุ่นนี้ไม่ได้มีราคาเป็นแสนเป็นล้านแต่อย่างใดนะครับเรียกว่าเหรียญเคียดเนี่ยนะฮะนะครับหรือว่านะครับนี่ฮะที่อ่านว่า FAO นี่นะครับบางคนก็เรียกว่าเหรียญพระราชินีเกี่ยวข้าวจริงๆแล้วเป็นชาวนานะฮะไม่ใช่พระราชินีแล้วก็ตรงนี้นะครับก็จะเป็นนะครับในการถักทอผ้านะครับประมาณนั้นนะครับ หลายคนดูมาว่าเป็นแสนเป็นล้านจริงหรือเปล่าครับ Siam Channel ก็ต้องบอกว่าไม่ใช่เรื่องจริงแต่อย่างใดนะครับถือว่าเป็นกระแสเป็นข่าวข่าวกันเฉยๆนะครับอย่าไปหลงเชื่อหรือว่าไปซื้อมาในราคาที่สูงนะครับไม่ได้มีราคาขนาดนั้นเหรียญลักษณะแบบนี้เช่นกันนะครับเหรียญลักษณะแบบนี้ขออนุญาตนะครับเป็นเหรียญจาก FC ทางบ้านส่งมาเยอะเลย แบบนี้ครับแบบนี้บอกว่ามีราคาเป็นแสนเป็นล้านจริงหรือเปล่า Siam Channel นะครับก็ต้องบอกว่าเหรียญรุ่นนี้ไม่ได้มีราคาสูงขนาดนั้นนะฮะ ก็ต้องบอกว่าเป็นเหรียญ5บาทนะครับราคานั้นไม่ได้แพงอะไร นะครับเนี่ยฮะแบบนี้นะครับซึ่งจริงๆเนี่ยนะครับเหรียญของสมเด็จย่านี่นะครับในรัชกาลที่9เนี่ย ต้องเป็นเหรียญ150แล้วก็ปี2519เท่านั้น นะครับถึงจะมีราคาแพงนะครับแต่ว่าถ้าเป็นเหรียญ5บาทแบบนี้ไม่ได้แพงอะไรนะครับและอีกเหรียญหนึ่งนะครับทุกคนครับเนี่ยฮะ เหรียญนี้เช่นกันนะครับหลายคนอยากจะทราบข้อมูลว่าเหรียญที่เป็นนะครับ5ธันวาคม2520เนี่ย แบบไหนที่ขายได้แพงที่สุดนะครับให้ทุกคนนะครับสังเกตดูนะครับถ้าเกิดว่าท่านมีรุ่นนี้ด้านหลังเป็นแบบนี้นะให้คุณพลิกกลับมาแบบนี้พอพลิกกลับมานี้นะครับให้คุณสังเกตตรงนี้นะเดี๋ยวขออนุญาตนิดนึงนะครับทำการบรรยายให้ฟัง ให้สังเกตบริเวณที่เขียนคำว่าประเทศไทยนะครับถ้าตรงนี้ไม่ใช่เขียนคำว่าประเทศไทย นะครับเขียนคำว่าสยามินแบบนั้นราคาแพงนะครับสวยๆแบบนี้หลักพันนะฮะต้องเขียนคำว่าสยามินนะครับไม่ได้เขียนคำว่าประเทศไทยถึงจะมีราคาแพงนะถ้าเขียนคำว่าประเทศไทยนี่ราคาถูกนะครับแล้วก็อีกเหรียญนะครับที่ส่งเข้ามาก็เยอะอยู่นะครับเนี่ยอย่างนี้นี่อย่างนี้ นะฮะมันเก่านะครับแบบนี้เก่านะฮะโอ้โหต้องบอกว่าแบบ สภาพแบบนะครับอ่าวเปอร์เซียมากเลยนะครับเนี่ยฮะโอ้โห เละมาเลยนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวผมประเมินไปตามความเป็นจริงกันแล้วกัน นะครับนี่ฮะอีกถุงหนึ่งนะครับอีกถุงหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะครับว่าเหรียญไหนแพงสุดในคลิปนี้นะครับต้องบอกว่านะครับถ้าเกิดว่ามีจริงๆเนี่ยอาจจะได้เงิน1ล้านบาทนะครับแบบนี้ผมรับแบบไม่อั้นนะครับทุกคนครับ แบบนี้ผมรับแบบไม่อั้นนะขอให้มีเยอะๆหน่อยนะครับที่เป็นเหรียญครุฑ1บาทอย่างนี้ ครุฑ1บาทเนี่ยนะครับไม่จำเป็นต้องมีอะไรซับซ้อนนะครับเป็นปี2517แบบนี้ผมประเมินเลยผ่านงานใช้แบบนี้ก็ 20-25 นะครับไม่ผ่านงานใช้ก็แพงหน่อยแล้วก็ในส่วนของเหรียญนี้ด้วยนะครับที่เป็นเหรียญ1บาทตราแผ่นดิน นะครับเหรียญ1บาทตราแผ่นดินเนี่ยหลายคนดูข้อมูลว่าเป็นแสนเป็นล้านจริงไหมก็ต้องบอกว่าถ้าเป็นรุ่นธรรมดานี้นะครับก็ราคารับซื้อก็ประมาณ 3-5 บาทเท่านั้นเองต่อเหรียญนะครับไม่ได้แพงอะไรนะครับก็ต้องดูข้อมูลให้ละเอียดนิดนึงนะครับมาต่อที่เหรียญนะครับที่เป็นวาระโอ้โหมาเพียบเลย เหรียญวาระนะครับเหรียญวาระแบบนี้เหรียญวาระนี่นะครับต้องบอกว่านะครับทุกคนครับจะเป็นวาระไหนก็แล้วแต่นะครับทุกคนนะครับในส่วนที่ผมรับซื้อจริงๆเนี่ยถ้าท่านคิดจะขายเหรียญวาระนี่นะครับก็ต้องบอกว่านะครับให้ทุกคนหาวาระเอเปกออมสินแล้วก็ครุฑนะครับมาขายให้ผมนะแต่ว่าพวกนี้เนี่ยผมก็จะประเมินราคาไปตามความเป็นจริงเนี่ยนะครับเพราะพวกนี้ไม่ได้ราคาแพงอะไรเลยนะครับก็มีเลยหน้าเหรียญนิดๆหน่อยๆนะครับจริงๆแล้วถ้าไม่มีเหรียญอื่นมาร่วมด้วยเนี่ยทางผมนี่ไม่รับเลยนะครับแต่ว่าถ้าเป็นเหรียญครุฑเอเปกออมสินวาระเนี่ยผมรับให้นะครับแต่ตรงนี้นะครับFC ทางบ้านของเราเนี่ยได้ส่งเข้ามาเยอะนะครับมาหลายอย่างนะครับอย่างนี้บางคนก็นะครับดูข้อมูลมานะครับว่าอยากทราบว่าเหรียญแบบนี้มีราคาไหมเพราะทุกคนส่งมาเยอะนะครับเหรียญแบบนี้ที่มีราคาคือให้คุณดูตรงนี้ ถ้าตรงนี้เขียนว่า 7,500 บาทแบบนั้นน่ะมีราคาแพงเพราะว่าเขาไปเจอเหรียญที่ใช้บล็อกทองคำในการผลิตไงครับ นะครับถ้าตรงนี้เขียนว่า 7,500 บาทถึงจะแพงนะถ้าเขียนว่า10 บาทแบบนี้ไม่ได้แพงอะไรนะครับอย่าได้เข้าใจผิดนะเพราะฉะนั้นนะครับก็ขอรบกวนทุกคนเนี่ยดูข้อมูลให้ดีๆนะครับ มาต่อที่เหรียญนะครับที่เป็นเหรียญนะครับที่ว่ากันว่าเป็นเหรียญหายากนะฮะแต่ต้องบอกว่านะครับสำหรับผมแล้วนะครับถ้าเป็น นะครับสตางรูแบบนี้ ถ้าไม่ใช่รศ132ก็ถือว่าหาไม่ยากเท่าไหร่หรือไม่ก็ เป็นสตางรูที่ไม่มีรูเท่านั้นนะครับถึงจะเรียกว่าของหายาก ถ้าเป็นแบบนี้ก็ประเมินกันเหรียญละ5 บาทเท่านั้นเองนะครับไม่ได้แพงอะไรแต่ว่านะครับเนื่องจากว่าคุณพี่เขาเนี่ยได้ส่งมาหลายอย่างนะครับส่งมาหลายอย่างก็เลยจะประเมินให้เนี่ยฮะเขาส่งมานะครับแบบนี้ก็ซื้อให้อยู่นะครับแต่ว่าทุกคนก็แบบ ขอแบบมีเยอะๆหน่อยนะครับทุกคนครับแบบให้มันเยอะๆเหมือนของพี่เขาหน่อยนะฮะมันถึงจะประเมินรวมๆกันได้นะครับถ้ามีอย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ยอย่างละเหรียญ2เหรียญเนี่ยก็อาจจะไม่ประเมินเลยนะครับเพราะฉะนั้นทุกคนก็นะครับทำความเข้าใจในเรื่องของการรับซื้อสักนิดนึงนะครับอย่างนี้นะครับเขามีเยอะก็คือรวมๆกันมาแบบนี้นะฮะรวมๆกันมาก็ประเมินกันนิดๆหน่อยๆได้นะครับมาในส่วนของเหรียญนี้ครับทุกคนครับเหรียญนี้นะ เหรียญนี้ผมต้องอธิบายให้ฟังเลยนะครับ นี่ฮะ เขาส่งมาเหรียญนี้นะครับ ที่เป็นคำว่ามหาวชิราวุธเนี่ยสยามินเนี่ยด้านหลังเป็นช้างแบบนี้ครับ ทุกคนครับเหรียญรุ่นนี้เนี่ยต้องบอกว่ามีเหรียญปลอมด้วยนะครับเหรียญปลอมดูไม่ยากเลยนะครับก็หมุนแค่นี้รู้เรื่องเลยถ้าตรงขึ้นเนี่ยปลอมเลยนะครับแต่ว่านะครับในส่วนของอีกช่องทางหนึ่งในการดูก็อีกลักษณะหนึ่งก็คือความสวยงามของเหรียญเนี่ยเหรียญนี้เป็นดุ้งๆแบบนี้เนี่ยไม่ใช่เลย นี่ฮะเป็นบวมๆแบบนี้ไม่ใช่เลยเนี่ย ปลอมเลยครับเหรียญนี้นะครับไม่แท้นะไม่รับซื้อด้วยแหละนะครับแต่ถ้าให้ซื้อให้จริงๆก็ 4-5 บาทอะไรอย่างเงี้ยนะฮะไม่ได้ซื้อแพงเพราะว่ามันเป็นของปลอม เนี่ยฮะ ระวังนะครับเหรียญช้างแบบนี้มีปลอมด้วยนะครับไม่ใช่ว่าไม่มีนะครับทุกคนครับก็ลองศึกษาหาข้อมูลให้ดีก่อน นะครับว่าของแท้ของปลอมเป็นอย่างไรยืนยันว่าเหรียญนี้ปลอม นะครับนี่ฮะ ปลอมหมายถึงว่าเขาทำขึ้นมาใหม่ไม่ใช่เป็นตั้งแต่สมัยนั้นนะครับและก็นี่ฮะที่ส่งมา นี่ก็ส่งมาเหมือนกันนะครับรุ่นนี้นะครับต้องบอกว่านะครับทุกคนครับถ้ารุ่นนี้นะฮะรุ่นที่เป็น2462เนี่ย ที่มีราคาแพงคือมีจุดบริเวณนี้นะด้านหลังคำว่าสยามรัฐนี่นะครับแล้วก็ด้านหน้าเนี่ยนะฮะจะตรงคำว่านะครับ หลังของนะฮะมหาวชิราวุธหรือว่าหน้าสยามินอย่างเงี้ยจะมีจุดเอาเป็นว่ามีจุดแล้วกันแล้วก็มีจุดคำว่าหลังสยามรัฐถึงจะมีราคาสูงกว่าแบบปกตินิดนึงนะครับถ้าใครเจอ1สลึงก็ซื้อสูงหน่อย1สลึงนะฮะก็นะครับทักทายเข้ามาได้นะครับที่มีจุดนะที่มีจุดนะที่มีจุดอยู่ด้านหลังนะครับของคำว่าสยามรัฐนะครับก็ยินดีประเมินราคาให้สูงกว่าปกตินิดนึงนะครับมาเหรียญนี้ครับเหรียญนี้ครับทุกคนครับเหรียญนี้ก็เป็นอีกเหรียญหนึ่ง นะฮะนี่ในกล่องมาเลยนะครับนี่ขออนุญาตนิดนึง นี่ฮะ สวยงามครับเหรียญนี้นะครับนี่ฮะเป็นเนื้อเงินขัดเงานะครับแบบนี้ นะครับมีใบทรงใบเซอร์เรียบร้อยนะครับที่ระลึกเฉลิมพระเกียรตินะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช ทรงพระขอไปครับทรงเจริญพระชนมพรรษานะครับ88พรรษาเนื้อเงินขัดเงานี่ครับเคลือบทองคำแท้บางส่วน อย่างนี้นะครับก็เป็นของคุณพี่เขานะครับเดี๋ยวผมแกะออกให้ดูไหม ว่าเป็นรูปลักษณ์แบบไหนเดี๋ยวขออนุญาตนิดนึงให้ทุกคนดูนะครับเผื่อทุกคนไม่เคยเห็นนะ เดี๋ยวนี้น่าสะสมนะครับสวยดีนะครับเนี่ยฮะ นะครับข้างหลังเขียนคำว่าพปลอย่างเงี้ยทรงพระเจริญอย่างเงี้ย ก็ลองเก็บสะสมได้นะครับเก็บสะสมกันไว้นะครับทุกคนครับใครที่ชื่นชอบเก็บเนี่ยผมก็แนะนำให้เก็บรุ่นนี้ได้ นะครับผมก็คงจะเก็บไว้นะครับอ่ะ นะครับต่อที่เหรียญนี้ครับทุกคนครับเหรียญนี้นะฮะต้องบอกไว้เลยว่าโอ้ยนะฮะถ้าเจอเนี่ยนะฮะก็คงจะได้กันเป็นล้านเนี่ยนะฮะ เหรียญแบบนี้นะครับทุกคนให้สังเกตดีๆนะ ให้สังเกตดีๆนะครับถ้าเกิดว่าใครมีเหรียญรุ่นนี้นะครับลองพลิกหลังกลับมานะฮะที่เป็นเรือหงส์นะ เนี่ยฮะแต่เหรียญนี้เป็นเหรียญปีอะไรเนี่ยขออนุญาตนิดนึง นะครับ เหรียญนี้เป็นปี 2530 นะครับแต่ถ้า2เหรียญนี้นะครับทุกคนเป็นปี 2529 เนี่ยผมต้องบอกไว้เลยว่า2เหรียญนี้มีราคาเป็นล้านเลย นะครับจำนะครับทุกคนครับถ้าเกิดว่าใครพบเจอนะครับเหรียญที่เป็นเรือหงส์แบบนี้5บาทนะครับถ้าเจอในส่วนของปี 2529 นะครับมีราคาเป็นแสนเป็นล้านแล้วนะครับตอนนี้นะรุ่นนี้นะครับขอเป็น 2529 นะครับลองสังเกตสังการกันดูนะครับใครพบเจอเนี่ยสามารถติดต่อมานะครับแล้วก็นะครับประเมินราคาได้ที่ ID และ QR Code ด้านบนครับ นี่คือช่องทางติดต่อของเรานะครับใครที่ส่งมาแล้วผมยังไม่ได้อ่านนะครับเพราะว่าต้องขอแจ้งสมาชิกนิดนึงนะครับเนื่องจากไลน์ที่เป็น ไลน์แอดนะฮะ อีกไลน์หนึ่งของเราเนี่ยนะครับล่มไปเรียบร้อยแล้วนะครับเนื่องจากว่านะครับทาง LINE แอดเนี่ยเขาไม่ให้ผมตอบเยอะแต่ทุกคนนะครับถามมาเยอะผมก็ใจดีตอบเอาตอบเอาตอบไปตอบมา โดนไอ้นี่ไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้น2ไลน์นี้แอดใหม่เลยนะครับเนี่ยฮะ2ไลน์นี้นะครับตอนนี้ใช้ตรงนี้อยู่ นะครับทุกคนครับ2ไลน์นี้นะครับตอนนี้ใช้ตรงนี้อยู่นะครับถ้าเกิดว่าใครมีก็ติดต่อตรงนี้เลยนะครับขอบคุณทุกท่านที่เกียรติติดตามรับชมช่อง Siam Channel ของเรานะครับหวังว่าคลิปนี้จะได้คำตอบนะครับว่า Siam Channel ซื้อจริงจาก FC ทางบ้านครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอกราบขอบพระคุณและสวัสดีครับ